olli tv นะคะ ซึ่งวันนี้นะเรานะคะ จะมาเล่นในแอปวาดรูปที่แบบ พูดน่ารักอะทุกคน คือมันน่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากนะคะ จะใครไม่ใช้นี่ก็ถือว่าไม่ฟรุ้งฟริ้งนะคะ คือเกมเนี้ยคือที่มาวาดรูปออกมาจะเป็น แบบสีเลยนะคะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมันสวยอ่าดูสิแล้วมันก็เป็น rainbow ด้วยนะ อันนี้มันสำหรับเด็กนะทุกคน คือแบบ สวยมากนะคะ ถ้าเราพกไปโรงเรียนคือได้เลยนะคะทุกคน แต่ถ้าใครอยู่ปหนึ่งอย่าเพิ่งพกไปเด้อ คือก็ทำเหมือนว่ามันเป็นแบบที่วาดรูปอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ถ้าใช้บ่อยๆมันอาจจะน่าเบื่อก็ไปเล่นเกมอื่นนะคะ เพราะว่าครูเราไม่น่าอนุญาตให้เอาไปโรงเรียนนะคะ ตอนปหนึ่งนะ แต่ตอนปสามปสี่ปห้าปหกครูน่าจะอนุญาตนะคะ เพราะโรงเรียนเราอยู่ตรง เพราะเราอยู่เซนต์แมรี่นะคะทุกคน นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลบให้หมดเลยนะคะทุกคน โอเค แล้วเราก็ใช้อันนี้นะคะ เราจะเป็นสีชมพูนะ แล้วเราก็จะมาวาดเป็นดอกกุหลาบนะคะ โอเค เราจะวาดเป็นดอกกุหลาบเลยมันไม่มีสี ไม่มีสี โอเคนะคะนี่ แล้วก็จะเลือกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ อันนี้ก็คือดอกไม้ของเด็กนะคะ เด็กปกติเขาชอบวาดดอกไม้มาก โอเคนะคะ แล้วเราก็ทำผีเสื้อนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ขอเปลี่ยนนิดนึง โอ้ เพลงเหมือนว่าเราเล่นตอนก่อนนอนได้นะคะ โอเคนะทุกคนแล้วก็มาแบบปิ้ว ได้แล้วนะคะทุกคนก็จะนอนนะคะเดี๋ยวเราเพิ่มมันมาไปเลยนะคะว่า ว่า โอเคเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันที่เราวาดนะ มันก็จะไม่สวยเลยนะคะมันก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการนะคะ yes นะคะ มันบอกว่าให้เราเซฟนะคะ อุ้ย เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะ อุ้ยแต่มันสวยนะคือคือตัวเกมแบบ ทำมาอย่างดีนะคะ แป๊บนึงแล้วนึงอันนี้ก็คือเป็นโฆษณานะคะ เราก็ข้ามโฆษณาไปนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทดลองเล่นโอเคนะคะทุกคนแล้วเราก็จะมาเขียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการนะคะเดี๋ยวอันแรกเราจะเอาเป็น รูปดาวนะคะเราจะเป็นดาวนะคะ เราก็จะเป็นสีเหลืองนะคะแล้วเราก็โอเคสีเหลืองเลยนะคะ เป็นดาวที่นี้เลยนะคะจะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปวาดรูปมนุษย์นะคะสีดำ แล้วเราก็สีอันนี้เพิ่ม มันพรางตัวอ่ะ จะหาสีครีมนะคะ ไม่เจอสีครีมสีนี้ใช้ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้คือน้องจูเนียร์ เหมือนเหมือนเหมือนเด็กครูบอดี้เลยทุกคนดูดิ อันนี้ค่ะ อันนี้คือเด็กที่โดนพี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงแกล้งนะคะจนแบบเขาได้เสียชีวิตไปนะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นนิยายที่เราแต่งขึ้นมาเองนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนแบบนี้ คือใครอยากดูนิยายของเรานะคะอยากให้ทุกคนมาดูนิยายของเราจัง นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นอะไรรูปแบบกูดอะไรเงี้ย นี่ เอาอีโมจิมาเลยนะคะเป็นรูปโกรธนะคะ พี่เลี้ยงข้าวผมทำไม โอเคนะคะ โอเค เอาเป็น โหลดมาเลยนะคะทุกคนคืออันเนี้ย มันใช้ดีมากเลยนะคะทุกคนโอเค โอเคเราจะ พอมันทำไม่ได้ โอ้โหทุกคนไม่ต้องค่ะ เราจะทำการนะคะเทียงคายนะคะ ภาพภาพยังไม่สวยนะคะ เราจะมาว่าตอนกลางคืนกันเลยนะคะทุกคน ทำไมมันวาด โอเคนะคะทุกคนแล้วก็อย่างนี้ นี่นะคะ อันนี้คือพระจันทร์ครึ่งซี่นะคะ โอ้ยทุกคนมันสวยอะแล้วมันเป็นเพลงนอนหลับด้วยนะ อุ้ยทุกคนได้แล้วแล้วเราก็จะทำแบบเป็นแบบ พื้นหญ้านะคะ เราก็จะ โอ้โหโคตรตลกอะทุกคน เป็นผู้หญิงมีหน้าม้า ทุเรศเพลงก่อน ทุเรศ เราจะลองเปลี่ยนนะคะทุกคนมา เอ้ยก็มาเล่นไทยแล้วลองมาทำแบบอันนี้กันดีไหมทุกคนท่านแบบ เออจดหมายรักอะไรเงี้ยโอเคนะคะเริ่มทำจดหมายรักเลยนะทุกคน อะไรน่ารักที่สุด ไม่ไม่เอานะคะ
รีบรีบไปแปรงฟันเองนะ
จ้า
เดี๋ยวมาให้ขึ้น
โอเค แล้วเรานะคะก็จะไปนับจดหมายที่ นี้นะคะทุกคนแล้วเราก็จะ ทำแบบเป็นแบบดอกไม้อย่างนี้เลยนะคะ นี่จะคือข้างในของดอกไม้นะแล้วเราก็จะ มันมีหัวใจเดี่ยวป้าทุกคน โอเคเรามาทำดาวก็ได้นะ โอเคแล้วก็ เทนนะคะแล้วเราก็เป็นว่า เราเราด้วย โอเคเลย พิมพ์ไปเลยนะคะว่า you ดูทำไปไหนทุกคนหา you ไม่เจอครับ โอเคแล้วเราก็พิมพ์ โอเคนะคะแล้วเราก็ กดตรงนี้นะคะแล้วเราก็ โหทุกคนดู ดูนะคะดู ดูไว้ให้ดีนะคะดูก็ โอเคเราก็มาตกแต่งกันนะคะ โดยการนะคะให้เสียง โอเคเลยนะคะ แล้วก็แสดงว่า อุ้ยทุกคนแบบจดหมายนะคะด้วยนะคะ คือแบบพี่ที่บ้านสวยอะทุกคนดูดิหลงคือหลงอันนี้ไม่ได้หลงตัวเองนะคะ อุ้ยไม่มีใดค่ะไม่มีใด อุ้ยสวยอ่ะเราจะทำว่าเป็นขอบอันนี้นะคะเราก็จะทำเป็น ขอบจดหมายเลยนะคะทุกคนโอเค ขอบจดหมายของเรา แล้วเราก็จะวาดเป็นขอบจดหมายนะคะทุกคนให้มันแบบ ประกายไปทั่วเทศทั่วแดนนะคะ โอเคแล้วเราก็ โอเคแล้วเราก็ทำการนะคะเป็นรอยปะนะคะ เราก็จะเป็นสีชมพูสีชมพูนะคะโอ้ยเต็มไปเลยน่ารักกันทุกคน โอเคนะคะ แล้วเราก็ เลยนะคะ แล้วถ้าเราจะเซฟนะคะทุกคนก็กดตรงรูปนะคะแล้วก็กด yes นะคะ เออเห็นไหมแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคนแล้วเรา S U N ทุกคน แป๊บนึงนะ สีม่วงอันนี้สีดำอะไรสีดำนะคะ อ่าคือถ้าเราอ่ะเขียนแล้วมันก็จะเป็นสีนั้นนะคะเราเขียนสีว่า M O O N Moon S U N มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอีกทุกคน S C P ทุกคนมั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 นคือมันเป็นหรอ อะไรอ่ะ โอเคนะคะทุกคนแล้วเรานะคะ อ๋อก็แบบเป็นอ๋อ คือแบบ คือเรางงไงกับแอปเนี้ยมันงงนะคะ คือเรางงอะว่าแบบเออคืออะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะกับแอปวาดรูปสำหรับเด็กนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ขอปิดคลิปไปก่อนนะคะบาย